ลึกลงไปครับการศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยครับ
วิวิน
วินจบที่ไหน จบธรรมศาสตร์อ่ะก็ใช่
ธรรมศาสตร์ค่ะ
เข้าวงการตั้งแต่ปี 2551 ครับ แต่โด่งดังเมื่อปี 2559 เหมือนดังจนเป็นที่รู้
ก็นี่ไง กดเลื่อนหา เห็นปะ
อืม
คดีมีพยานหลักฐานเชื่อได้ว่ากระทำความผิดจริง เป็นความผิดเว็บพนัน BNK Master ฐานฟอกเงินนะครับที่ศาลได้ออกหมายจับเมื่อวานนี้
ค่ะ
ข้อ 2 ครับ ผู้ต้องหามีพฤติการหลีกเลี่ยงหมายเรียกของพนักงานสอบสวน
สบายแล้ว
นี่ เรายังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ได้แกะ ยังไม่มีรอยกรีด
โอ้ยเดี๋ยวยาวเกิน
นะ
ว่าเขาเป็นคนอ่อนโยน
อาจจะนี้เวลามาอย่างมารายการก็ต้อง
ดิฟแล้วก็ธรรมดาอยู่ด้านบนค่ะ
คำนี้คัดเป็นพันๆครั้งจะเขียนไม่สวยได้ยังไง